ดีเจ้าค่ะน้องหญิง น้องหญิงหลังจากทำภารกิจแล้ว น้องหญิงก็จะพามาดูนี่ อันนี้ท่านพี่ปลูกไว้นะ แล้วก็เป็นตะไคร้โตแล้วเอาไว้ใช้งานได้
ตะไคร้โตแล้ว
มานี่ตามน้องหญิงมานี่จะพามาดูตรงนี้ นี่ไง ผักบุ้งเนี่ยพอเรามีน้ำนะ มีน้ำแล้วก็เอามาปลูกเนี่ย
โอ้โห
ปลูกผักบุ้งหวานง่ายๆแล้วก็จะเอาไปผัดกิน
อือหือ
ผัดกินเนี่ยไง สวยงามเลยเห็นไหม
อันนี้ถั่ว
อันนี้ถั่ว
ถั่ว
กำลังขึ้นข้างเลยสวยนะ
คณะพระอาจารย์ปลูกไว้
ที่นี่ก็อยากให้ผู้คนเรียนรู้นะ เราปลูกผักกินเองอร่อยดี และที่สำคัญเราไม่ได้ใส่สารเคมีนะ
อืม
นะมาดูอีกนะมาดูอีกว่าตามมา
ตามไปตามไป
ตามน้องหญิงมานี่ไง
อันนี้แตง
นี่ อันนี้ยอดของมันสวยดีนะ
อืม
แล้วเนี่ยเราก็ทำข้างแบบเนี้ย
อืม
ทำแบบเนี้ยแล้วมันก็ดินก็ดี มีน้ำก็ดีเราก็พึ่งพาตัวเองได้นะ
อืม
แบบพอเพียงนะ
แบบพอเพียง
เราก็มาเด็ดแล้วก็ไปทำกับข้าว แล้วก็เราก็ไม่ต้องซื้อ เราก็จะประหยัด เราก็จะอยู่ในโลกนี้ มีศีลธรรมแล้วก็ กินแบบประหยัดพอเพียง
อยู่แบบพอเพียง
นะอยู่แบบพอเพียงนะ
อืม สาธุ